โอ้หนังครับหนัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ เป็นหน่วยหนังที่มาประจำการอยู่ที่วัดจุฬามณีนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ โอ้นี้ ข้างในบ้านเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องฉายนะครับ แบบกลางจอไว้เลย บ้านน่าจะเป็นเครื่องฉายนะครับ นี่เป็นเรือชัยภาพยนตร์นะครับ ใช้ภาพยนตร์ มีสบายใจภาพยนตร์นะครับ ตู้ลำโพงก็ ข้างละสี่ สี่ตู้นะครับ สบายใจภาพยนตร์ก็สำเร็จภาพยนตร์นะครับ นี่เป็นสหมิตรเธียเตอร์ มีตู้สองตู้นะครับ เบสสองกลางหนึ่ง ไต สบายใจนะครับ มีตู้ใหญ่กับเพื่อน สวัสดีจ้า นี่เป็นสบายใจนะครับสบายใจมีสองสองหน่วยนะครับ จอเล็กกว่าเพื่อนครับ ดูครับหนัง <laughs> มีคนเฝ้านะครับ น่าฉายตอนเย็นนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องฉายทำเป็น ล็อกเกอร์ไว้เลยครับเป็นบ้านล็อกเกอร์ไปเลย นี่ก็เป็นลานจอดรถนะครับด้านในก็เป็นวัดจุฬานะครับ ลานจอดรถกว้างมากจอดรถ รถรถได้ประมาณสักสามสี่ร้อยคันได้มั้งครับ ดูครับ โอเคสวัสดีครับผม